ภาพปะติดจากกระดาษ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน รูปที่คุณครูให้นักเรียนดูตอนนี้ นักเรียนคิดว่ามันสวยไหมครับ ถ้านักเรียนคิดว่าสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ว่ามันทำมาจากการปะติดกระดาษจริงๆไหม แล้วเขาทำกันอย่างไรใช้อะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ ภาพปะติดจากกระดาษหมายถึง มันก็คือการนำเอากระดาษมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ โดยใช้การปะติดให้เกิดภาพ เกิดรูปร่างรูปทรงตามจินตนาการนะครับ โดยสีในภาพจะได้จากกระดาษที่เลือกนำมาติดไม่ใช่การระบายสีและภาพปะติดจะต้องทำลงบนแผ่นรองรับ เช่นกระดาษแผ่นไม้หรือแผ่นพลาสติก กระดาษที่ใช้นะครับต้องขึ้นอยู่กับสีของภาพนะครับ ผู้สร้างจะรู้ดีนะครับ ก็จะเลือกกระดาษที่มีสีตามความต้องการของตนเองนะครับ เพื่อมาใช้ในการทำภาพปะติดนะ ให้เหมือนตามที่เราคิดเอาไว้เลยนะครับ ตัวอย่างกระดาษที่ใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษที่เหลือใช้แล้วทั้งนั้นนะครับ เช่นกระดาษโปสเตอร์สีหรือกระดาษสีนะครับ ที่ครูเอามาจัดบอร์ดเอามาติดนู่นติดนี่นะครับ กระดาษห่อของขวัญนั้น เวลาเรามีของเราจะมาห่อก็ใช้กระดาษห่อของขวัญ กระดาษหนังสือหรือนิตยสารนะครับ แล้วก็ถุงกระดาษก็ใช้ได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือสีของกระดาษเนี่ยมันต้องตรงกับความต้องการใช้ของเรานะครับ อย่างเช่นต้องการต้นไม้ต้องใช้สีเขียวนะครับ และอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้ร่วมในงานปะติดก็ได้แก่ มาแล้วครับ มีอะไรบ้างครับ มีกรรไกรคัตเตอร์ อันนี้ใช้สำหรับการตัดกระดาษ กาว ใช้กาวลาเท็กซ์จะดีที่สุดนะครับ จะติดแน่นติดเหนียวกว่าประเภทพวกกาวน้ำหรือกาวแท่งนะครับ เหมาะกับการติดกระดาษดีนะครับ กาวลาเท็กซ์ มาดูเทคนิคกันครับ การฉีก การฉีกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ กระดาษเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เนื่องด้วยการฉีกกระดาษเนี่ยมันจะทำให้เกิดร่องรอยนะตรงขอบกระดาษนะวิธีการฉีกนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะฉีกนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะติดลงบนภาพที่เราร่างเอาไว้ การฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยจะทำให้ภาพมีรายละเอียดนะมีความน่าสนใจมากนะครับ ครูว่ามัน ดูมีความตั้งใจมากกว่าการฉีกเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ไม่ใช่ว่าการฉีกเป็นชิ้นใหญ่ๆจะไม่ดีนะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดของภาพด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็นการฉีกเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ทีนี้จะฉีกเป็นอ่าเป็นชิ้นใหญ่ๆ ด้วยการฉีกเป็นรูปร่างก็ได้ใช่ไหมครับ เราก็ร่างภาพแล้วเราก็ฉีกตามเส้นที่เราวาดเอาไว้นะได้เลยนะครับ ตามความต้องการของเราได้เลยนะ ดูเลยนะครับ แล้วก็ฉีกตามขอบไปนะครับ ก็มาดูใกล้ๆกันเลยครับนักเรียนครับนะเห็นไหมครับ เมื่อฉีกออกมาแล้วจะเห็นตามขอบนะครับ จะมีลักษณะเป็น ครุขระนะครับ ขอบไม่เรียบแล้วก็จะมี ขอบขาวๆนะครับนั่นคือรอยฉีกขาดของกระดาษนะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของ การทำภาพปะติดด้วยวิธีการฉีกนะครับ มาดูวิธีต่อไปนะครับ ก็คือใช้การตัดครับ การตัดเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีกรรไกร นะกับคัตเตอร์นะครับนี่เหมือนกันครับ การใช้กรรไกรนะผมก็จะตัดเป็นเส้นก่อนนะเหมือนกันครับ การจะใช้การตัดเนี่ยก็เหมือนกันอ่ะ นักเรียนก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะแปะภาพได้สวยนะ แล้วก็ถ้านักเรียนทำรูปภาพเล็กๆเนี่ย นักเรียนใช้การตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ไปติดมันจะติดได้ง่ายกว่านะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างนะครับ แล้วขอบของกระดาษจะเรียบเห็นไหมครับ นักเรียนดูขอบของกระดาษนะ จะเรียบเป็นเส้นตรงเลยตามที่นักเรียนตัดเลยนะครับ เหมือนกันครับ นักเรียนจะทำเป็นรูปร่าง นักเรียนก็ร่างภาพแล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้นะ นักเรียนก็จะได้ตามที่ต้องการ แล้วก็ขอบคมนะครับ ดูเลยครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตัดด้วยกรรไกร เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าครูตัดด้วยคัตเตอร์แล้วเป็นยังไงนะครับ คัตเตอร์เหมือนกันครับคัตเตอร์ก็ไม่ได้ยากครับคัตเตอร์มีข้อแตกต่างเพียงนิดเดียวก็คือนักเรียนจะต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษนะครับเพราะมีดคัตเตอร์มันคมนะครับนักเรียนอาจจะเป็นอันตรายได้นะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงการใช้ซะนะครับอันตรายครับห้ามประมาทเด็ดขาดในการใช้มีดคัตเตอร์นะ แต่คัตเตอร์ก็ดีอย่างหนึ่งนักเรียนจะตัดได้ง่ายกว่านะในรูปร่างบางอย่างที่ใช้คัตเตอร์แล้วง่ายกว่าการใช้กรรไกรนะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ